สมจันซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง 0650945779 คลิปนี้นะครับก็จะมาพาท่านผู้ชมมาพานะครับมารีวิวนะครับมาบรรยายสรรพคุณของ power amp ประกอบนะครับฝีมือของช่างไทยแท้ 100% นะครับ ราคาแอมป์ตัวนี้นะครับเปิดอยู่ที่ 4,800 บาทนะครับ 4,800 บาท ราคานี้รวมจัดส่งฟรีมีปลายทางบวกเพิ่มเติมนะครับ เอามาดูรูปร่างหน้าตาของแอมป์ประกอบตัวนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นกล่องนะครับเป็นกล่อง power amp นะครับสีดำนะครับสีดำเงาดำด้านนะครับด้านหน้าเขียนโลโก้คำว่า TS Sound นะครับ TS Sound นะครับมีสวิตช์ power เปิดปิด off หรือว่า off on นะครับ ต่อมาเป็นไฟนะครับไฟแสดงสถานะต่างๆนะครับสัญญาณ peak สัญญาณ gain ความเร่งความแรงความเบานะครับไฟก็อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็น volume channel LR นะครับซ้ายหรือว่าขวานะครับมีให้ทั้ง2ตัวนะครับ สภาพยังดีที่ไม่กิ๊กนะครับ สภาพ 99.99% นะครับ ต่อมาด้านหลังนะครับ ตอนนี้ด้านหลังนะครับมีพัดลมมาให้ทั้ง2ตัวนะครับ พัดลมดูดอากาศจากด้านในสู่ภายนอกนะครับลักษณะจะเป่าออกด้านหลังนะครับ สัญญาณ Input นะครับ เป็นแบบ jack phone 2 คู่นะครับแบบ XLR 1 คู่นะครับ ต้องขออภัยด้วยพี่น้อง กล้องมันไม่โฟกัสมาแล้ว XLR 1 คู่นะครับ แบบ jack phone 2 คู่ แล้วก็ ตัวหมุนสายลำโพงนะครับแดงดำหรือว่าดำแดงนะครับมา2คู่ทั้งซ้ายและก็ขวา Speakon 1คู่นะครับซ้ายขวาเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีฟิวส์นะครับฟิวส์ไฟฟ้านะครับฟิวส์ มาถึง3ตัวกันเลยทีเดียวนะครับ ราคาตัวนี้นะครับค่าตัวอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับ อ๋อขออภัยครับ 4,800 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้รวมจัดส่งฟรี มีปลายทางเหมือนเดิมนะครับ บอร์ดนะครับบอร์ดไดด้านหลังนะครับรับสัญญาณ Input แล้วก็ข้างล่างก็เป็น Output ของลำโพงอันนี้ ตัวนี้นะครับเป็นบอร์ดของทักซาวนะครับอิเล็กทรอนิกนะครับโมเดล BLP-V1 นะครับ ตัวนี้เป็นไดนะครับรับสัญญาณนะครับรับสัญญาณขาเข้านะครับมายังบอร์ดนะครับ มาทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์มีฝั่งละ 12 ตัวนะครับหรือว่า 6 คู่นะครับ capacitor 4 ตัวนะครับเบอร์ 10,000 ไมโครนะครับ 10,000 ไมโคร1น่าจะ100 วัตต์นะครับตัวนี้ครับ14 ตัวนะครับแล้วก็ มีอะไรอีก มี ระบบป้องกันดอกลำโพงนะครับ และทีเด็ดของเขานะครับหัวใจสำคัญหม้อแปลงนะครับ 55 0 55 นะครับตัวนี้เป็นหม้อแปลงสีทองอารามนะครับถือว่า สวยมากนะครับหม้อแปลงสีทองสวยงามเหลืองอารามนะครับ ยังสภาพใหม่ๆกิ๊กๆเลยนะครับเดี๋ยวจะเทียบให้ท่านผู้ชมว่า หม้อแปลงลักษณะจะใหญ่แค่ไหนเทียบกับไฟแช็กนะครับ ยังไงครับก็ถือว่าลูกใหญ่ๆตึ๊บๆนะครับ ขุมพลังนะครับ ขุมพลังก็ ยืนพื้นนะครับขับ15นิ้วข้างละ2ดอกอิ่มๆสบายลากได้ยาวๆนะครับ อิ่มๆสบายลากได้ยาวๆหรือว่า18นิ้วข้างละ1นะครับตอนนี้เหมาะสำหรับเล่นขับเสียงกลาง12นิ้วนะครับขับเสียงกลางแหลมนะครับขับเบสก็ได้ขับกลางก็ดีนะครับ ขับ12นิ้วข้างละ4ก็ถือว่าได้นะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่ 0650945779 นะครับหรือว่าเพจ Facebook สมจันซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับราคา 4,800 บาทราคานี้รวมจัดส่งฟรีมีปลายทางเหมือนเดิมนะครับกับ Power Amp ประกอบฝีมือช่างไทยแท้ 100% นะครับ